ยุคติดขือ ยุคที่มีบุคคลดังกล่าวมาเกี่ยวข้อง เช่นเกมนักวาร์ปขี้หลงขี้ลืม
สายซุ่มสายซุ่มที่ซุ่มไม่ปิดจ้า
พี่หมีเป๋าปาเกม และกิมจอมพลัง เพราะพวกเราคือ ชมรมคนติดคือติดคือติดคือ
ผมมาเล่นสักสิบรอบ เดี๋ยวสุ่มก่อนลองไหมลองไหมเผื่อได้ Thunder Spear แล้วไปลุยกับท่านลิงเลย
อืม
อ่ะมามามา มันมี trade ไหมวะ มี trade ที่ trade ให้เลยเนี่ยไททันไทไททัน
อืม
Spear Thunder Spear ได้ปะ
อืมยังไม่ได้เลยอ่ะ
แบบสิบรอบ มัน เฮ้ยสงสารแอนนี่ว่ะใช้ใช้นี่บ้างดีกว่าเมื่อกี้มันใช้ Thunder Spear มันขี้โกงว่ะ พีพี
เฮ้ยได้
มามามาก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้
เฮ้ย
พาไปเลยก่อไว้ได้ก่อไว้ก่อไว้ หมัดยังยืด เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปประประมาณพอถึงที่ก่อนแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อย จะไปบวกกับไททันแล้ว
อืมได้ตัวหนึ่งแล้วอืม
ไปบัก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  บักที่ฉาก ตรงนี้ พี่ระวังนะเว้ยตายนะ นั่นดิ
อืมยืนฟันเลย
ฟันเลยน้อง
อ่า
แตกก็เหรอ ไม่นะบอกพี่ นี่พี่ ไอพี่ตายไปแล้ว เฮ้ยหาคีแล้วฉัน ตายยังวะ ถ้าเอาแต่ท่านหญิงตายแล้วเรียบร้อยคิดแล้ว โอ้ยแต่ท่านเยอะเกิน หลังแอก ตาพลาดไปหน่อยวะ
โอ้ได้แปดบาทเองเออ
เจออะไรนะ
แปดบาท
ผมคาดหมายมากเลย ไปใช้หกสิบเมตร ท่านหญิงเนี่ยเราไม่รอแล้วสืบสืบกันละ สุดยอด สกอร์คิวมึงน่ารักมากเว้ยพีสาม
ใช่
ถ้าแบบตัวแม่งเลยแม่งยูบี้
อืม เล่นปืนใหญ่เลยมายิงไปเลยอืมยิงเข้าไปแล้ว
โอ้โหมันต้องวัยรุ่นปืนใหญ่อะจังหวะเนี้ย
อืม
เออ ระวังตายนะพี่
อ้าว
เอา มึงก็ตายไวเกิน พอจะได้ป่ะพี่
ได้ดิ
ไฟฟ้าหมดละ ได้ป่ะวะ แต่ต้องสิบเมตรเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้เหรอยังไงขอดูหน่อยดิ
อืม
เกือบปูเกือบ คนโบหัวแล้ว อีกนิดนึงหัวแบลแล้วทีพี โอ้โหมันปัดทีปัดได้น่าเกลียดมากอะ
อืม
เฮ้ยหรือจะชนะวะรอบนี้ดูเหมือนไม่เหมือนรอบที่แล้วที่ผ่านๆมาโอ้ยไม่น่าพูดเลย โอ้ยต้องการเกียร์ support อะ โอ้ย ไม่นะตายหาหมดเลย มีออก ออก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 ก่อนออกก่อน หาแมปอื่นแป๊บนึง นี่มี map map หนึ่ง map โหดมาก map เก่าแล้วด้วย Titan Warfare เฮ้ยจำได้หรือเปล่าแบบนี้
เฮ้ย
ไม่ได้ซื้อเซิร์ฟวีว่ะ แบบนี้ไม่ได้ซื้อเซิร์ฟวีน่าเศร้ามาก
กดจอยแล้ว
E M M T H อืม เดี๋ยวเพิ่งกดนะเข้ามาแล้วกดเลย
อืม
สี่พาราดี้เลย ของพี่มันต้องพาราดี้เท่านั้นนี่น้อง
อืม
คนดี
อืมมาลี มาลี มาลี
เป็นชาวมาเลเซียชาวไทย
นี่มาลีมีเล็กไทยด้วย
เพื่อนรู้จักชาวไทยเปล่า เพื่อนรู้จักชาวไทยเปล่า
อืมขี่รถยิงไททันเลยอืม ว้า
อ่ะอ้าวพีเมื่อกี้มึงเหรอ
ใช่
จบแล้ว แค่จะหมด โอ้เมื่อกี้มัวแต่เล่นกับพี่พีเฮโจไม่มากเกินไปเมื่อกี้ แก๊สหมดเลยหรือเปล่า เออน่าแก๊สหมดแหละมัน อุ้ยถึงอยู่ ถึงอยู่ ถึงใจมาก
ถึงใจอ่า
อะไรเกิดอะไรขึ้นวะ พี่พี่เฮโจพี่เฮโจนายเป็นไร เฮ้ยพี่มึงเป็นชาวมาเลเซียเหรอวะ
ว้า
โอ้มึงไม่รักชาติไทยเหรอ
อืมรถถังมาแล้วอืม รถถังมาแล้ว
เฮ้ย
ว้า
เอ้าพี่พีไอแดน ร้อยเกิน
ว้า
ไททันอยู่ไหนพวกชาวมาเลเซีย เอ้ยรถทางเอ้ย
รถถังระเบิดไปแล้ว
พี่พีเฮโจแน่นอน
ระเบิดตูม
เมื่อกี้พี่พีเฮโจแน่ๆพี่พี่ยังไม่เป็นไททันวะ
ยังไงก็ เป็นเป็นยังไงอ้ารถระเบิด
เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม เฮ้ยมีคนเป็นไททันแล้ว ฝั่งพี่พีเฮโจซะด้วยโอ้เกมกระตุก อุ้ยอุ้ย
โอ้ย อ่า อุ้ยไททันมาแล้วเป็นไททันแล้วอืม
เอ้ย
นี่ไททันผมน้ำมันไททันผมน้ำมัน
เราเนี่ย
อืม
โอ้ย
อืมอืม
โดนท่านวิปริตอ้าว พี่พีเป็นท่านวิปริตว่ะอ้าวพี่พี ตัวเป็นมิคาซาแล้วเจอมิคาซ่า พี่พี่ ตกสายฟ้าอ้าววืด
อ่าเรียบร้อยอ่า
เฮ้ย อะไรแต่วิชามารตกแมปอีกแล้ว จะขึ้นยังไงวะ เดี๋ยวขอแบบ ขึ้นยังไงวะ หาทางขึ้นกัน เอ้ยตกแมปตกแมป ใครกำลังดูอยู่นี่น่าจะวะบักลายด้วยบักลายเรียง
อ่า
โอ้ยอลวุนอลเวงกลัวตายที่เป๋งเลยแม่งบัก ทีกูโดนบักมหาปลัยเข้าไป
อืม
จบ อ้าวอยู่นอกแมปเลยคราวนี้ คนไฟเหรอน้อง เดี๋ยวมีคนรอดจากหอกสายฟ้าด้วยเหรอวะ เคยไททันวิปริตที่ชื่อว่าพีพีอยู่นั่นน่ะ ใช่ป่าวะ
ยังไม่ใช่อีกนิดเดียว
ใช่หรือเปล่าไม่รู้ฟันมากเลยเออไม่ใช่ก็ดีเออ
อู้
เออแล้วมาสู้มาสู้มาสู้ อ้าวเอเดียชนะละ
เฮ้ยเอลเดีย เอลเดีย
คุณตายแค่แปดคนเองโคตรแซดเลย ตายสี่รอบ
อืมเวลสองแล้ว
พี่มันจะเป็นชาวมาเยเป็นชาวเอลเดีย
มาลีอยู่แล้วอ่ะ มาลีดีกว่า
อ่ะใช่พวกใช้ปืน
มาลี
ได้นะพวกใช้ปืนนี่วุ้นรุ่นใช้ปืนมึงเจอกู ไอ้พวกยา เฮ้ยลิเบริโอนี่ที่เอเลนมันทำลายเวทีโลกป่ะ ใช่ไหมที่มันจับไอ้ คอนสงครามปอน กินน่ะ
อืม
เออสงครามปลอม
อยู่เป็นไททันปอเอ้ยไททันก่ออะ
ได้รุ่นมาเลยใช่ไหม
มาเลยขับรถมาแล้วขับรถ
วัยรุ่นมาเลยต้องเจอวัยรุ่นเอลเดีย จากพี่กิมเฮโชน้อยไปแล้ว ใช่ไหมพี่ เออไม่รู้ใคร
อ่า
ตายไปแล้วเอามึงเหรอ
เอ้าไม่ใช่อะใครอะเอ้า
คนแรกก็ตายแล้วเหรอเนี่ย ใครไปยิง rocket launcher แสกหน้าผมไป โหดร้ายมากเมื่อกี้โหดร้ายมาก คนปกติก็ต้องยิง sniper แล้วก็ยิง พี่พี่พี่ มาตายพี่พี่ ไปรุ่นมาเลยอุ้ย
เพราะมาเลยมีรถไม่ขับ <laughs> มาเลยมีรถไม่ขับ
รุ่นมาเลยมาเลยน่าเกลียดน่ากลัว ให้กล่องยาเลยฮิว ใครมันปล่อย rocket launcher อัดหน้าเกือบตาย
อืม
ใจจะวายตาย อืมปล่อย rocket launcher นะ โอ้ยโดนสวน เออนั่นแหละโดนสิบแปดวายฆ่าตายรู้สึกเจ็บใจ สิบแปดวายฆ่าตายสิบแปดปี เออสิบแปดสิบแปดวายมันย่อมาจากอะไรวะพี่
อืม
สิบแปดวายอ่ะ มันเหมือนแปดวายปะเว็บเกม
เฮ้ย
เว็บเกมแปดวาย แต่เว็บเกมแปดวายมันน่ารักกว่าสิบแปดวายนะเพราะมันไม่
เนียนเนียน
วงไง วงปั่นเลยพี่
<laughs>
พี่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 ขอนั่งด้วยนั่งด้วยนั่งด้วยเพื่อนนั่งด้วยเอ้า พี่นั่งรถด้วย ตายสามแล้วเหรอ แย่ว่ะตายสามรอบแล้วอัปยศมาก พี่กิมเฮโจเรารู้สึกอัปยศเลย
อุ้ยใครแปลงร่างอ่ะอืม
ไม่รู้
<laughs>
เออพี่พี่พี่
อ่า
เออ อ้าว
โอ้ยรถพังอ่ะรถพัง
เอ้า โอ้ยมารีน่าสงสารเนี่ยวะ
โอ้โหโดนปาก้อนหิน
วัยรุ่นวัยรุ่นลิงมาเลยไงลิงลพบุรีกลายพันธุ์
โอ้โหย แปลงร่างแล้ว
นี่ตาขาวเลยตอนนี้ตาเรืองแสง
ว้า
พี่กิมเฮโจมาแล้ว ยมบาลมึงมาลากหัวแล้วน้องนี่
ว้า
อะไรวะอ้า
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เพื่อนคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีแฟนครับเย้